ไม่ยังนะครับผมเอาแล้วอยู่ไก่ยายกึมเลยครับบ่จริงบ่แตงเลยครับแต่ว่าตัวงามครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม
แต่ว่าหลังนี้เห็นคันกองๆครับ
โอ้กองอีหลีครับหรือว่าเขาไปส้นแล้วก็แอร์เนี่ยแล้ว
แต่มันก็ยั่งอยู่
เอ้า
ยั่งอยู่ได้ลูกนี่เด้
ยังอยู่เด้นะครับพ่อขาวๆนี่ปลายังครับนั่น
ผมเพลือมากัดมัน งูได้นี่มาขาบงูอันนั้นละงูอีนาคอนดานำ
นี่นะครับ
เบิ่งหอยเหี่ยวมาดน สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ่อน้อยซอยเดิมมายามเบ็ดคือเก่าละครับมื้อนี้ออกมากับลูกเขยครับพี่น้อง พอดีกำลังแจงครับนี่เลยมานั่งดินเถียงนาจังหน่อยผมสีแจงแจงก่อนสนะ ไปไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้อง แจงแล้วละบาดนี้
ครับพี่ต้อมสวัสดีแฟนคลับ ตัดแหลกนะครับ โอ้ขับรถมาหัวฟูจะน้อยนะครับสวัสดีครับผมต่ำลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
<laughs> อากาศเย็นจังหน่อย
อากาศเย็นขี้มาน้ำหูน้ำตาเป็นออกเลยนี่ครับนี่ครับ โอ้พี่น้องบรรยากาศเศร้าๆครับ อยู่ หนองกุดกว้าง
หลังแรกที่เหยื่อมีร้อนครับพี่น้อง
นี่ครับ ยามเบ็ดเงียปูครับผมกับพ่อน้อยรองเท้าบูทสมครับ
รุ่นต่อไป
<laughs> ที่กักขนาดครับผม
กัน กันน้ำได้สูงก็เข้าครับแต่เข้าอยู่ประมาณนี้แบบนี้
ครับ แต่ว่าขันหัวมานี่คือจบเลยครับพี่น้องครับ
แรงน้ำ
<laughs> อุ้มน้ำ โอ้หลังสองก็เงียบๆครับ เงียบหล่อนบ่ครับพ่อ
มีร้อนลูกแต่ว่ากระปู มันห้อยสูงจังไหมหย่อนลงจังไหมกัน
อ๋อ
ประมาณนี้
ครับผม
ยามดันขึ้น โอ้ยามมาเป็นสิบหลังเลยได้พี่น้องมีท่านเห็นจักโตอยู่ คือเงียบแท้ หลังนั้นก็คือย่างละเงอมีร้อน เบิ่งจัง ไฟจะได้แห้งได้หนอคือ
โอ้ยายเกิมดังไฟผิงครับ
โอ้ได้ปลามาเผาเด้ดังไฟกองยังไง
<laughs>
เอากึมเรามาท่ายามดังครับพี่น้อง
มันแล้วได้ ได้อยู่นะทางใดก็
ยังหนาว มัน
ทางยาได้ก็
กัดจบเจออยู่ที่เอากึมเวลา เจ้าลงกันไปยามไปนี่มันหอยคันนี่
ครับอยู่ได้เมื่อคืนนี่ก็เกาอยู่
<laughs> หอยก็คือจะลงซื้อแล้วหอย
ไม่ลงแน่
เจ้าว่า เจ้าว่าหอยคันหลายก็เลยมีเยอะซื้อ
ลงอยู่ทางไทยพู้นแล้ว
<laughs> แล้วมันแห้งกว่านี้ก่อนเอากึม
อืม
อันอยู่กลางๆมันพ่ออัน เพลงคอเนี่ยเราบอกกึมให้ยังเพลงหน้าผาอยู่
ประมาณนี้ละเป็นคอโทหมูนี่ละ
มันค่อยก็เลยมีทัน
อืม
อยู่ทางพุ่นละ
กาลง พอลงยั่งเบิ่งมือนั้น
แต่ว่าขี้จะรอดจะไปไม่ได้ดอกมันคา
เออค่อยขี่จะรอดลงไปฮอดหันแล้วมือนั้นมันจะข้ามไปห้องแข้งห้องขาตีกลับแล้ว <laughs> คือดังลงไปอย่างดีว่าเราไปเสือดัง
ขี้ยางเสือได้อยู่ แต่ว่าเสือด่างก็เสือโคมไปเลยแล้วมันก็
อืม
มองเลยมัน ด่างลงกระทือ
เออคือมันแห้งกว่านี้ก่อนค่อยยังมากวาดเอ็ดทางเสือดีๆ
อืมเป็นยังไงครับพ่อ
มันคือระบ่หลาน
เป็นยังไงครับพ่อ เอาแล้วอยู่ไก่ยังคือเลยครับ
โอ้ยตายเสือดินี่
โอ้เรียบร้อยครับ
นั่นน่ะ
บ่จริงบ่แตงเลยครับแต่ว่าตัวงามครับผม
เลี้ยวมาขาวพนึกอยู่ตายแล้วหั่น
ครับ
เกี่ยว
โอ้ปลาคอไหมครับ
โอ้ตาย
วัดนน
ปลาคออันเอากึมไปตายไม่ไหมเด้
แข็ง
เอาเลย
โอ้ยก็เลยได้เอานะ
<laughs> มาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม
นี่ หมานแล้วได้ครับพี่น้องตัวนึงแล้วบาทนี้ ก็ยัง
กึก
ก็ยังเงินหึ่นหัดเจอได้คือตายเนาะ ก็เกี่ยวหญ้าหน่อยๆเด้
เมื่อดิน
เมื่อดินเนาะเอากึม
นี่ครับ
ไข่อยู่ตัวงามอยู่ครับพี่น้องคนนะปะคอโอ้แข็งกีดีว่ามันไหม <laughs> เอาเสื้อถุงก็ได้ครับบาทนี้
เงียบปูส่วนมากปลาคอมันจะโดดสวบ
เริ่มเกิดหลายเลย
น้ำมาจับเกิดแล้วบอกเอากึม
โอ้น้ำบักจับ
ใช้กับผู้แล้ว
ถงออกมาก่อนบาท
มันบอกพื้นเอาเฮ็ดทางถึงพอเฮ็ดได้ดิ
มันน้ำยังเลิกแน่แล้วค่อยก็เลยมีท่านกล้าลงไปยั่งเบิ่งมันนั้นเพลงหน้าผาเนี่ย
นี่แถวแถวกลางมีเลิกเลย
บ่
อืม
เออแถวน่ะ
อืมเดี๋ยวค่อยเราลงไปเบิ่งไม่เยอะดอก
แต่ทางลุ่มกับทางเพิ่งตอนนี้จะเลิก
เออมันเลิกลอกครอบเนาะ
มันเลิกในอยู่
นี่โอ้ถือว่าได้การแล้วได้อพี่น้อง
ได้ซ้ำตัวหมู่บ้านเลยตัวนี้ครับ
โอ้ยมีจำแล้ว
ใหญ่กว่าจะน้อยนะครับผม
โอ้อันโตแรงว่านนี่บ่เออเออ
แม่น
ใหญ่กว่าจักน้อย นึกว่าตัวตอนเช้า <laughs> พ่อก็คิดว่าตัวใหญ่ๆตอนเช้า
นี่ผมแต้มแรกครับมาแล้วครับมาแล้ว
อันแรงว่านนี่ก็ได้ตัวนึงเอากึม คือตัวมีใหญ่ก็ได้น้อยกว่าตัวนี้จักน้อยแรงว่านนี่
นี่ครับ
ได้ปลาคอน้อยตัวนึงแต่ก็ตัวพ่อป้นอิ่มละ เสียบเหยื่อไว้คือเก่าละครับละเสียไว้นี้จักสามคืนครับนี่คืนที่สองละ ยังละฮื้อครับ
เทคนิคพอหน่อยที่แบบว่าให้ปูมันไต่ทั้งหญ้าน้ำจักจังหน่อยครับ
ก็
มัน
เออมันพอได้มองง่อยนำมันยังได้ย่างไปย่างมา
แต่ว่า
ปูกระมีตายไว้ก็ดอครับ
บางคนมีเทคนิคแบบว่าเอาอันซับหญ้าดิครับพ่อครับ
เอออัน เห็นอันพ่อใหญ่บ้านบัวขาวตะเก้าเรามาซื้อน้องเจแลนนะ เราเอามีดฟันพระอีโตก เราตบพระอีโตกนะฟันให้มันมุนๆ เวลามันไปเฮือนง่อยก้อนเลยก็ง่อยมีอยู่ก็ปีนบับลง กระปูเลยมีอยู่ซื่อๆจริงแง้มๆอยู่ในนั้นล่ะเรา
อืม มันปลามันก็สิเลยเห็นง่ายเนาะครับ
ปลาเราเห็นไว้บัดนี้มันเห็นยาติ่ง
ครับ
นี่ก็เอาให้มันง่อยไว้ในนี้แหละครับ
อืม
ไต่ไปไต่มาปลายังเราเห็นละ
ครับ
แต่ว่ารอบข้างเนี่ยมันเข้าไปครับ
ให้มันมีอยู่อันเดียว
แมน
อันอันสองอัน
<laughs> ขั้นหลายอันมันละไปยี่อยู่มันปลามีเห็นครับพี่น้องไปลุ้นต่อได้อครับ
ครับ
แต่ว่าตีตายหัวตายแค่นั้น แค่นี้ยังตายบ่ตีคือบ่ตี โอ้ยังอยู่
นี่ครับแต้มแรกครับผมแต้มเดียวครับ รอลุ้นกันไปยาวๆเลยครับพี่น้องยังบ่ทันได้ไกลอ้อมหรอกครับ พูนครับ
มีท่านเจออีกอยู่ครับพี่น้อง
พูนเริ่มมองพี่ครับ โอ้พ่อครับหลังนี้เป็นยังไงครับพ่อ
มันมี คนมาลอยยามยามกลางคืนนำครับ
อืม
เพราะว่าห้อยบุญพ่อน้อยมันคนละอย่าง อันนี้แบบเป็นซุ้ม
ดำไปเห็นเบื้องไกลๆครับพี่น้อง
นี่ดิ
นี่ครับอันนี้ห้อย
ลงเมื่อคืนนี้ละ
ห้อยบุตรสีแปลกๆครับนี่ครับ แปลกเบื้อง
อันนี้อันนี้ห้อยของพ่อนี่คนคนละ
แต่ว่ามันเป็นตุ่มเป็นหยังนี่ครับห้อยของพ่อมันจะเป็นแบบ
นี่เด้อ อ๋อว่ะแต่ว่าเหยื่อก็ร้อนหลังนี่แต่ก็มีหัวมันถือป่าคือมีถือแต่ว่าเหยื่อร้อน
<coughs> ลักษณะมันนั่งแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ย
เออมาก็ลักษณะคือใครมันถือป่ากับมันได้ช่วงพอดียืนเอานี่
ครับ
พอมายืนในลักษณะนี้เนาะ
แม่นครับ
มาปลดเอาได้
โอ้
เบิ่งเอา
สำ สำคัญอีหลี <laughs>
เห็นเห็นสองหลังละที่แรกพอน้อยก็ว่าเรามีเว้าละเห็นหลังนึงอยู่หันก็ลักษณะนี้แหละครับ
อืม
ห้อยอีบูดอันเก่าตัวนี้บัดนี้กับขึ้นไปเบิ่งทางๆก็เห็น ร่องรอย
อ๋อ กึบ
แต่ว่าหลังนี้เห็นคันกองๆครับ
โอ้กองอีหลีครับ
แต่ว่าก็ยังอยู่เบิ่งกัน
แต่ว่าขั้นเบ็ดบ่เปียกเลยครับ
แต่ว่าคันเบ็ดผัดแห้งแท้พอ
เนาะครับ แนมเบิ่งพี่น้องแนมเบิ่ง
ลูดบ่
ดึงไปเนี่ยครับนะครับ
ลูดแล้วละลูดคันเป็นลักษณะนี้
บ่จริงบ่อือบ่แอะเลยเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวลงเบิ่งกันเด้อ
โอ้สั้นจังหน่อยครับ
คันเบ็ดกองกองห้องอยู่ ผัดคันเบ็ดผัดมีติงบ่ธรรมดาคันมันยั่งคันเบ็ดเปียกละ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
ไม่ทำเทินอยู่ไหม
ลูดบ่พี่น้อง
หรือว่าเขาไปส้นแล้วก็แอร์เนี่ยแล้วเอ้า
ยังอยู่ได้ลูกนี่
ยังอยู่เด้นะครับพ่อขาวๆนี่ปลายังนะครับนั่น
โอ้ ยังอยู่แหละ
<laughs>
ตายได้ได้นี่เนาะ
ปลาคออีกแล้วอู้
โอ้ปลาคอคือเก่าครับพี่น้องนะ
งามอยู่เลยครับ
ไข่อยู่ อันนี้มันอยู่ที่บางๆหกๆเนี่ย
คนครับ
อื
โอ้
มตายโคโล
แต่ว่าได้ตัวตายสองตัวครับ กินดีอยู่ได้เหรอเนาะพ่อเนาะ
ถือว่าไซใดอยู่นี่ปลาเริ่มจะกินเหยื่อแล้วนี่
ครับ คนใส่งามๆครับผม
โอ้เพนเริ่มมากัดมัน งูได้นี่มาขาบงูอันนั้นละงูอีนาคอนดาน้ำ
นี่นะครับ
เบิ่งหอยเหี่ยวมาโดน
ครับ มันเลยตาย
สมพอมันตายแต่ว่าเพิ่นมีที่ปัญญากินขาบเลยขาเบ็ด กินเข้าไปเบิ้งเบ็ดแล้วมีเฮาท้อง
<laughs>
ฮะสองโตแล้วพี่น้องบาดนี่
สองตัวแล้วครับผม
เสื้อถงเด้อลูกเด้อ
ครับผม
พอละเสียบเหยื่อไว้คือเก่าละ โอ้ยได้แต่ปลาตายสองโตแล้ว
<laughs> แกงโกโดเลยครับนี่
นี่ อะดีกว่ามีชื่อครับพี่น้อง เสียบเหยื่อไว้คือเก่าละ
โอ้ยอย่าเกิมลงยามดางแล้วพุ่นครับพี่น้องพุ่น
ลงได้เราเอาเกลือมาลงหันเราผิงไฟอยู่
ครับ อากาศมันสีก็เย็นอยู่เด้ครับ
หลังนี้นะพี่ถ้าถือปรากฏดี
มาถือครับ แต่ว่าเมื่อวานนะครับ หลังสุดท้ายที่ <laughs> ลุ่นมาฮอดนี่แหละครับ ผมได้ปลาคอครับ
เนี่ยตายเสือ ปิดเหนือนะ อันนี้มีมันลูกหอยเชอรี่ได้นี่หอยขันด้วย เบิ่งดีๆเด้อ
โอ้ยบอกไปยัง
อีกสายพันธุ์นึงหอยขันครับพี่น้อง
หูคือเป็น
แล้วก็พันธุ์นึงอีกเป็นแบบเกี้ยวๆคดๆ
ขันค่อย
เอาที่มันโคกสิหอยคัน เลยเนาะอีกพันธุ์นึงมันจะเป็นคอดคอดงองอดอก เป็นคือมาขี้ม้อนนี่ นี่สองสายพันธุ์ตามเห็นอยู่นี่ ที่แรกนึกว่าลูกหอยเชอรี่มีแม่นเบิ่งคักๆลูกหอยคัน
โอ้ เฮาใส่ด่างปีนี้บ่คันบ่หยังดีล่ะครับ
หอยคิดว่าเนี่ยอยู่แล้ว
โอ้พระอาทิตย์ออกแล้วเด้ครับพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นครับผม <laughs> ยามมาอีกฝั่งหนึ่งของ กุดกว้างแล้วครับ
กระปูมันยังได้ตายอยู่ดอกพี่น้องใครอยู่แซ่ไว้นี่ละ ถ้ามันกินจังเงี้ย
มื้อนี้อากาศ
คือเมื่อวาน
ก็บ่หนาวปานใดครับพี่น้อง
ตัวนี้เฮาขี้ตุ่มบ่น
ใส่ล่ะอ๋ออ๋อ
โอ้มาโคตรหูเฮาลีเสยเหมือนกันนะยับใหม่กันนะ
เบิ่งนะครับนกเป็ดน้ำหลายหลาย เล่นน้ำยามเช้ายามแลง
โอ้แพ้พันไว้ได้ตะก้อนเห็นสามสี่ตัวบัดนี้หลาย
เดี๋ยวนี้นี่โอ้หลายแล้วเนาะครับพ่อเนาะ
หลาย แม่น
เป็นสัตว์คุ้มครองเด้ครับพี่น้อง
ไว้เบิ่งแล้ว
ครับไปเบิ่งสวยงามครับผม
ยามเอากึมยามดังไปเคอเพิ่นก็เตะวุ่นไปลงตัวนา
<laughs> ครับ
ตัวที่น้ำเดิมๆเพิ่นลอยไป เป็นคิวไป
หลังนี้นิ่งครับ มองต่อหน้านี่ย่างไปบ่ได้เด้ครับพี่น้อง
แต่ว่าพอว่ามันห่างแล้วมันย้ายไปสิเลย
โอ้
เบิ่งคือมีค่อยเห็นแม่อย่างให้แนวเลย
แต่ล่ามครับแต่ล่ามนั่นอยู่หั่นครับ
แต่ว่าห่างยาวขึ้นไปฮอดพุ่นเด้แต่ว่าเบิ่งแบบนี้ได้แม่แม่นบ่รู้นะ
โอ้ย มันก็บ่มีอยู่หรอกครับพ่อแต่ว่ามันก็สิบ่กล้าย่างล่ะครับ
<laughs> แต่ก็มีมันเจอเนาะห้ามันลอยง่ายมันอยู่แล้วนี่
หามันมีแบบสองสามตัวหรือว่าเป็นลูกกระจอกอยู่
ไปปันกลับคืนลูกเงินถึงพุ่นละยานครับห้ามันลักยัง
อูดยาติครับพ่อ ยาสูบนี่บ่ครับพ่อ
จังว่านี่นะนี่มันห้างหมดแล้วได้พี่น้อง ตอนเพิ่นมาซื้อไม้ยูคานี่เพิ่นใช้วิธีปราบเนาะเลยแล้วเห็นเห็นแต่ห่างห้างอันนั้นก็ต้องห้างแล้วล่ะ
อืม
พอมีอยู่จักห่างเลย ยาสูบมาเป่าเคอมันก็มีน่าจะยานนิดหน่อยมีแต่ระดึก <laughs> แต่มีรู้ว่ามันมีได้วิธีเลย
<laughs> ครับ
นี่เนาะมันสูญพันธุ์สูญพันธุ์ตอนเพิ่นมาตัดไม้ยูคาตาย
ครับ
เพิ่นมีคาถาอาคมไรเนาะเลยนะ อย่างนี้เหงื่อยังเต็มดิบๆอยู่ ไปลุ้นต่อเด้อครับพี่น้องก็ได้สองตัว
อ่าพี่น้องครับ มีแฟนคลับผู้หนึ่งด้วยครับว่าอยากอยากซื้อบักกอกนำพ่อน้อยครับ
มันมีได้ขายแล้วครับ
สิบ่ขายดอกครับพี่น้องครับมีแต่สิส่งไว้ให้กินตั่วครับ
นี่ คันได้หลายก็ละส่งไปเฮากินครับบัดนี้มันล่นอย่าเบิดแล้วครับยังอยู่ประมาณสิบหน่วยแล้วทางเทิงเด้หอยทับตอนมันยังอยู่
ครับ กกนี่แซ่บบ่ครับพ่อ
อันนี้กกหน้าเอ้ยไฟเด้อนี่ หน้ามอโต้ มอโต้เพิ่นก็เบิ่งคลิปประจำอยู่เด้
ครับ
เพิ่นไปเอาเมอยู่ทางก็เลยก็เขาน้ำหนาวพุ่นละนี่เด้ล่นสองสามหน่วยอยู่เด้ลูก
โอ้ นี่ครับ
พอได้ไปเสิร์ฟตำมะฮุ่งครับ
โอ้โฮหอม
มาเกาะหน่วยงามไปได้น่ะไอ้ไฟ
โอ้บ่น่าดมเลยวะคันดม
กับต้นอยู่หนองสองห้องมีนี่ไปเบิ่งต้นนั้นจะเป็นดกแต่ คันฮอดยามนี้มีน่าจะยัง มีได้ไปอาทิตย์กว่าแล้วหน่วยนึง แต่สี่หน่วยนี่แหละครับพี่น้องโอ้พี่ได้หน่วยนึง
ป๊าดดมว่าหั้น
สี่ห้าหน่วย
หิวข้าวยาวๆเลยครับ
หอมไม่ดีเนาะ
แม่นครับ
เสือก้อยกุ้งมึงเด้
โอ้โฮ
ไปหากุ้งเกลือมาก้อย
สุดเท่านั้นครับ
หมดละบ่ หมดเท่านี้ละพี่น้องเอ้ย ว่ามันยังมีหลาย โอ้พี่เด้ล่ะว่ามันเบิด ได้อีกอยู่หน่อยนึง ได้แนวเสือบ่ล่ะลูก
ใส่ในถุงเสื้อ
โอ้พี่โอ้ยพ่อก็มี
อ๋อ
ขึ้นพ่อถุงพายเนาะ
<laughs>
พายถุงเสื้ออยู่ แก็บ ปะตองน้อยเฮาธรรมดา
บ่ต้องแก็บ
<laughs> เอากึมเราห้องปะตองแก็บปะตองธรรมดา โอ้พักเป็นแต่โจมดีเนาะเอากึม พระอีโต้งไม่เป็นแต่โจมดีแต่สะดอกครับว่า เป็นก้อนใหญ่ดี อันนี้ยักเส้นเอากึมนี่ เจ็ดเส้น รุ่นต่อเด้อพี่น้อง
พี่น้องครับ ยามมาใกล้สิหมดแล้วเดะครับ ใกล้สิฮอด
มีได้พ่อสองโตนำบ่ดอพี่น้องมันคือเขาละเมดแล้วยังอยู่สองสามหลังต่อหน้านี่ เสียบเหยื่อไว้กันเด้อ หลังนี้หอยมากัดกับปูตายซื้อ
บรรยากาศก็ งามคักเดะครับ พู้นครับ แสงแดดทอกับ อั่น อั่น
ละพอได้ลุ้นอีกสักมื้อ
น้ำกุดกว้างครับ
หลังนี้เป็นเลยลูก
หลังนี้ก็เงียบครับ เงียบ มื้อนี้ก็
โอ้หลังนี้มีตายแล้วนี่
ได้สองตัวครับผม
ไข่อยู่ด้วยเนาะ
แต่ว่าก็ไคอยู่เดะครับ
พอ พอได้
แต่ว่า อั่น
อยู่
ยังบ่ทันได้มันในอารมณ์ปานใด มันตุ้มต้ามตุ้มต้าม โอ้ย ได้ลุ้นได้เสียวเดะครับพี่น้อง อันนี้มันนอนแข็งเกเรนอนอยู่ซื่อซื่อ
ไม่เกี่ยวยาก
แต่ว่าก็ดีกว่าบ่ได้เดะครับ หาอยู่หากิน
แต่ว่าอันนี้ เมื่อนั้นพอได้ปลาตัวนึงเลยมาเสียบเหยื่อปลาลองเบิ่งปลาตายมีถือ
ครับ
ก็เลยเอาอีกระปูลงไปเสียบไว้แทนเบ็ดดงใหญ่ละครับ เออที่มานี้ละฮะ ลูกฟุกโอ้เหยื่อมันได้ตายต้น อันนี้เบ็ดใหญ่ครับเบ็ดปลาขาวละ
เป็นปลาขาว
เอออันนี้เบ็ดน้อย สองล้างซื้อซุ้มเดียวไว้เลยเด้ ฮะลูกฟุกสักมื้อสินะฮะมากึบเธอ
กึบ
มันเลิกกินแล้วเลยวะมักเบ็ดน้อยเห็นเบ็ดใหญ่
<laughs>
หรือล้างหนึ่งบาท
ฮอดแล้วครับฮอดรีสอร์ทหลังแรก
โอ้ยมีคือละได้ได้สองตัวนี่แหละครับพี่น้องมัน
ได้แต่ ได้แต่ฝั่งพุ่นเลยครับ
ล้างนี่ยังคือเก่า
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้บ่บ่คือเลยครับ
สองตัวพอรอ
นี่ครับมาฮอดหม้องยามหม้องแรกแล้วครับ อืม
นี่ นี่บน นี่เจ็ดสิบกว่าตัวแล้วได้หาเพิ่มแมลงพอได้ไป พอได้มาเสียบอีก นี่หอยเซอรี่สองหน่วยกับปลาข้อสองตัวครับพี่น้อง
แต่ว่าก็คักอยู่เดะครับพ่อคักอยู่เดะครับ
ไข่อยู่ได้ตัวงามอยู่
ครับ
ถ้ามันมีตายงามกว่านี้ครับแต่มันตายใครแต่ว่ามีเน่าครับตายแข็งจะดี
<chuckles> คันคันแบบนี้เราต้องแบบ
เทศนึ่งบ่เฮือนเอาเลยนี่ละประมาณนี้เฮือนละตุนเสือไข่บ่สนอง
แพะนึ่งติครับพ่อ ครับพ่อ โอ้ ตุ๋น มันเข้ากันอยู่บ่ครับ
ห่วยเฮาเดี๋ยวได้ลูก
แม่นบ่ครับ
ว่ามันเคยเอ็ดสู่กินเธอนึงเฮ้พ่อลืมว่ะ
ตุ๋นใส่ไข่
เออตุนเสื้อไข่นี่แซ่บเลยลูก
อืมครับผม
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอลด้วยครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยด้วยครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับเอามายามเบ็ดเช้านี้ก็ได้สองตัวครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
หาอยู่หากินกะอย่างนี้แหละครับมือหมานมือบอครับ
ขอบคุณครับ